เอาละครับทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะป๊อป สามดี จะพาทุกคนมาดู คูโบต้า หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ Pro นั่นเองนะครับผมนะตัวนี้มีอัปเดตใหม่นะทุกคนนะครับผมนะฮะก็คือล้อแทร็กนั่นเองนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมจะพาดูก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างนะก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะขอคนหนึ่งไลค์แล้วกันเป็นกำลังใจให้นะป๊อป สามดี นะฮะส่วนใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามนะฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะแล้วก็ฝากติดตามเพจใต้คลิปด้วยแล้วกันนะครับผมนะนี่นะครับผมเดี๋ยวพาดูเลยแล้วกันนะ นี่ตัวนี้ก็เป็น ดี ซี หนึ่งศูนย์แปด เอ็กซ์ Pro นั่นเองนะฮะ ไม่มี Pro สิธรรมดาตัวธรรมดาทุกคน <laughs> ใช้น้ำมัน บี ยี่สิบ ได้ทุกคนนะนี่นี่ผมนะฮะไฮไลท์ของเราก็คือตรงนี้เลยนะฮะ นี่ครับผมนะป๊อปได้ทำการนะฮะ สร้างล้อแทร็กขึ้นมาใหม่นะผมเป็นล้อแทร็กแบบยางนะครับผมนี่นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นปุ่มขึ้นมานะครับผมนะฮะซึ่งตัวรุ่นก่อนนี่จะเป็นเอฟเฟกต์หลอกนะทุกคนนะเป็นแค่แบบเหมือนสายพานนะทุกคนนะฮะ ตัวนี้ก็ได้ทำการอัปเกรดมานะทุกคนดู นี่นะฮะก็จะเป็น อ่า ปุ่มนะครับผมโผล่ออกมานะฮะแหลมๆนี่เลยนะฮะ นี่นะฮะสวยงามนะทุกคนนะครับผมตัวรถนี่ทำการแบบว่าโหลดลงมาหน่อยนะฮะที่จริงนะครับตัวรถ อ่าแท็กนี่สามารถแบบว่ายืดได้ทุกคนนะเขาเรียกอะไรอะ ขึ้นลงอ่ะปรับขึ้นลงได้นะครับผมนะฮะแต่ว่า วันนี้ผม อ่าปรับแบบว่าต่ำสุดนะทุกคนนะฮะตัวรถก็เลยดูต่ำๆนะ นี่นะครับผมนะก็ยังไม่ สามารถปรับได้ในตัวเกมนะครับผมนะ <laughs> เออประมาณนี้นะฮะ นี่ครับผม โดยรวมก็ประมาณนี้ทุกคนนะฮะไม่มีอะไรที่ว่าอัปเดตมานะฮะ ตัวนี้ก็เปิดอ่านี้ได้นะครับผมหรือเปล่าวะ จำไม่ได้นะครับ เปิดฝาไม่ได้นะทุกคนนะฮะ ในตัวตัวหนึ่งศูนย์ห้านี่ผมทำไว้นะมันจะเปิดฝาได้นะ นี่นะครับผม ก็ปากเกี่ยวก็ อัปเกรดมากันนะทุกคนนะฮะ ตัวนี้ก็จะแก้ตรงนี้ขึ้นมานะยื่นออกมานิดหน่อยนะฮะ ตัวเดิมมันจะสั้นๆเล็กๆ <laughs> โอเคนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราพาดูด้านบนนะครับผม ในส่วนของภายในตัวรถนะครับผม ก็มีปุ่มต่างๆนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นที่วางแก้วนะครับผมนะฮะสามารถใส่แก้วน้ำดื่มได้นะฮะ ใส่ขวดน้ำนะผมประมาณนี้ นี่ก็เป็นคันโยก control ต่างๆนะทุกคนนะฮะอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่า ปุ่มไหนบ้างเป็นตัวไหนนะ <laughs> เออนี่ครับผมนะ <laughs> ก็จะประมาณนี้นะสำหรับ ในส่วนของตัวรถนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะฮะไปเกี่ยวข้าวเลยนะฮะตอนนี้เราก็อยู่กับ map ปารีสนะเซาปารีสนั่นเองนะ ก็เป็น map ที่ map ที่มีข้าวนะครับผมนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราย้ายรถไปนะครับเราใช้คันนี้นะครับผมนะฮะ ฮีโน่จัมโบ้นั่นเองนะ คันเก่าคันเดิมนะครับผมนะฮะ ไปกันเลยแล้วกันนะครับผมนี่อ่ะ ก็ทำการ modify ใส่แตรลมเลยนะทุกคนนะฮะ เย้ยถอยถอย ก็จะดูสมจริงขึ้นนะทุกคนนะครับนี่ ตัวนี้มีสามเวอร์ชันเลยครับตัวนี้ที่ผมทำไว้นะ แต่ใครที่อยากได้ mod คูโบต้าไปเล่นนะครับผมนะฮะติดต่อที่เพจด้านล่างคลิปได้เลยนะฮะ ก็ผมก็ทำการปล่อยนะครับราคาแบบแบ่งกันเล่นนะ <laughs> โอ้ย ขึ้นไปเลยครับผม ตัวนี้นี่หนึ่งศูนย์แปดนี่ ก็คือรหัสของแรงม้านั่นเองทุกคนนะฮะ หนึ่งศูนย์แปดแรงนะครับผมตัวนี้นี่ โอเคพอครับผม ดับเครื่อง เดี๋ยวเราทำการย้ายรถไปเลยแล้วกันนะครับ เอา ไปกันเลยเป็นหน้างานเลยครับผม ก็จะเลี้ยวขวานะครับผม แมปใกล้ๆสะพานนะ ที่นาใกล้สะพานนะครับผม ข้างคลองนะฮะ คลองหน้าหมู่บ้านเรานะ มันมันมีเสียงเหมือนเอ้ย มันเสียงโซ่อะติดมาทุกคน ไม่แน่ใจว่าเสียงอะไรกันนะ <laughs> อันนี้มีเสียงโบด้วยทุกคน นี่โบเบานะ มีเสียงมันล้อแท็กอ่ะ <laughs> นี่อยู่บนรถนี่เท่เหมือนกันทุกคนนะ แล้วขับก็ดูทางหน่อยทุกคน <laughs> ใกล้ยังใกล้ยัง ใกล้สะพานนะโอ้นู่นเลยนะ นี่ครับผมก็ถึงหน้าทางเข้าแล้วนะครับผม ก็เราจะลงแปลงข้างด้านในนู่นนะครับผมนะฮะเป็นอีกเจ้าหนึ่งนะฮะเอ๊ <laughs> ข้างในนี่เลยครับโอ้โหตรงนี้ผืนนาแบบใหญ่มากเลยนะทุกคนนะฮะ ก็เหมาะที่จะลงเกี่ยวนะฮะโอ้โหมาแบบคันเดียวไม่น่าพอทุกคนนะฮะ ต้องมาแบบว่าเป็นแก๊งนะทุกคนนะ อ่าตรงนี้เลยลงเลยนะครับผม จึ๊ก นี่ กระโดดขึ้นรถเลย เอ้า เดี๋ยวเราทำการเอารถลงก่อนนะครับผมเออ ช่วงนี้รถคูโบต้ากำลังมาแรงเลยนะ มันถามหาเยอะนะครับผม <laughs> นี่ก็เป็นเครื่องเดิมๆนะทุกคนนะฮะนี่ โอเคเดี๋ยวเราทำการเกี่ยวกันเลยนะครับผมนี่ไปกันเลยไปกันเลย ปรับปากเกี่ยวนิดนึง เอ๊ะเพราะว่าลืมซื้อที่นะทุกคนแป๊บนึงนะฮะ <laughs> อ๋อซื้อเรียบร้อยแล้วทุกคนนะลืมลืม เอ๊ะ ไอ้นึกว่าเกี่ยวไม่ได้นะฮะเกี่ยวได้อยู่นะทุกคน เอ๊ะเก็บขอบให้ก่อนนะครับผม ก็ใครที่เข้ามาใหม่นะยังไม่กดติดตามนะฝากกดติดตามช่องน้าป๊อปด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยแล้วกันนะฮะ ถ้าชื่นชอบคลิปเนี่ยผมนะฮะ รถส่วนใหญ่ทุกคันนะครับเน้นทำเองนะทุกคนนะครับผมนะฮะนี่ตั้งแต่ปั้นโมเดลเลยนะครับ ก็ทำการแปลงเองนะครับผม ตอนนี้มาในโหมดของล้อแท็กสมจริงทุกคนดูนี่ สวยงามมากนะฮะ เนี่ยผมอยากจะแก้แก้แบบนี้เหลือเกินให้แบบว่า ตอซังมัน สั้นกว่านี้ทุกคนนะฮะ เออคิดว่าน่าจะเข้าไปแก้ได้นะ เดี๋ยวมีเวลาค่อยไปดูนะทุกคนนะฮะ แต่ว่ามันต่ำกว่านี้นิดนึงนะเหมาะเลยนะฮะ นี่โอ้โห อย่างเจียมนะทุกคน ปรับเป็นออโต้ฮะแล้วก็เดินนะทุกคนนี่เดินประมาณแปดกิโลเมตรนะกำลังเหมาะนะทุกคนนะ นี่โอ้ย มาดูมุมมองคนขับนะฮะ นิ่มๆเลยทุกคน แบบนี้มันมีข้าวนะทุกคนนะฮะมันทำให้ว่า ดูสมจริงนะครับผม เหมาะกับการเอามันเล่นทำคลิปนะฮะเอ้ พ่อหนุ่มคนนี้ก็ออกงานตลอดเลยนะฮะ ไม่ค่อยได้เปลี่ยนตัวเท่าไหร่ <laughs> ว่าคนนี้ดูดีสุดแล้ว <laughs> เออ ก็เกี่ยวกันยาวๆทุกคนนะครับผม ใครที่อยากได้รถ ไปเล่นนะครับผมก็มีแจกบางคันนะฮะก็ สำหรับใครที่ติดตามเนาะน่าจะไม่ได้พลาดนะครับผม ในส่วนของ Farming Simulator ยี่สิบ นะครับผมนะฮะ ก็มีนะครับผมนะมอดของ ยี่สิบ แต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะ ขายเป็นมอดเนาะให้ลงเองนะครับผมนะฮะก็ ไม่ได้ทำ เอ พี เค นะครับผมนะฮะซึ่งมันผิดกฎของ YouTube นะครับผมนะฮะ ถ้าเราแจก พวก แอปเถื่อนนะครับผมนะฮะใน YouTube นี่ก็จะอาจจะโดนปิดช่องได้นะทุกคนนะฮะ เฮ้ย อย่าไปอย่าไป คูโบต้า DC หนึ่งศูนย์แปด เอ็กซ์ ครับผม บายนะป๊อป สามดี คันนี้นะฮะอัปเกรดล้อแท็กใหม่นะครับผม ดู ทำรายละเอียดให้มันว่าสมจริงขึ้นกว่าเดิมทุกคนนะฮะก็รอติดตามไปเรื่อยนะครับผม สมจริงกว่านี้แน่นอนนะครับ ก็ใครที่เข้ามาใหม่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับผม ก็คลิปนี้น่าจะไม่ยาวเท่าไหร่นะครับผมนะฮะ ว่าเดี๋ยวผมจะพามาดู อัปเกรดเรื่อยๆนะแล้วก็ พยายามเก็บนะฮะรถใหม่ๆนะทุกคนนะใครที่อยากชมแบบไหนก็ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะวิ่งไปถึงขอบด้านในสักหน่อยนะ ก็จะ ไม่ได้เล่นยาวนะทุกคนนะผม ก็ใครที่สนใจนะผมติดต่อที่เพจด้านล่างคลิปได้เลยเนาะนะฮะ แล้วก็ใครที่แบบว่าอยากสั่งทำนะผมก็ สั่งทำได้นะฮะก็จะไม่มีซ้ำใครนะผมจะได้ว่ามี เจ้าของคนเดียวนะผม ก็ สั่งทำพิเศษนี่ก็จะสามารถเอาไป แจกต่อได้เลยนะหรือว่าเอาไปขายก็แล้วแต่เจ้าของเลยนะครับ ก็เป็นการสั่งทำก็จะแบบว่า ขายยกเลยนะทุกคนนะประมาณนั้นนะ ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมนะฮะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับจะเจอกันใหม่นะครับผมไม่ได้เล่นยาวนะทุกคนนะฮะ ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะฮะ แล้วพอสามดีลาไปก่อนสวัสดีครับ